คือแอนก็ไม่คิดหรอกว่าแอนจะมี cast ที่มีพ่อตัวเองแบบนี้ <laughs> ที่อยากรู้
มัน มันเป็นช่วงเก็บเกี่ยวครับผมเป็นกิ้งก่าครับ
อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรอะกิ้งก่า
เปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์
เออเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเออใช่ทำไมคุณจำทุกอย่างได้หมดเลยอะสวัสดีค่ะ
<laughs> มันดีใช่ไหม
Mint Magazine เราแนะนำตัวเลยดีกว่าชื่อแอนทองประสมค่ะนี่ชื่อกัฟ
โอเค ครับผมผมกลัฟคณาวุฒินะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ได้ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับผมมาจากภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับนั่นเองครับผมรับบทเป็นขามครับ
แอนรับบทเป็นบัวผันค่ะ character บัวผันเหรอก็จะเป็นสาวห้าวแล้วก็อายุแบบเยอะแล้วอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้แต่งงานแล้วก็มีเพื่อนเพี้ยนๆอยู่สองคนที่เป็นแก๊งเดียวกันแล้วก็ไม่ถูกยอมรับในหมู่บ้านเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างห้าวๆแล้วก็แบบเป็นผู้นำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ฟันดาบเก่งมาก
ครับ อืม ส่วนของขามนะครับขามก็จะเป็นเด็กหนุ่มครับผมที่มาจากอุดรครับผมมากับคุณแม่ครับที่
อ๋อคุณมาจากอุดรเหรอ
ใช่ครับในเรื่องนะครับ
อ๋อ
ที่ที่ที่เราบอกว่าฉันมาจากอุดรจ้ามากับคุณแม่ครับผมแล้วก็มาที่หมู่บ้านลืมลมเหล็กแห่งนี้เนี่ยเพื่อจะมาหาอาจารย์บัวผันนั่นเองครับเพื่อให้อาจารย์คอยสอน
ทำ ทำไมคุณจำทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะลืบลมเหล็กคุณพูดแอนพูดตั้งแต่เปิดกล้องแอนยังพูดไม่ได้เลยอ่ะลืบลมเหล็กอ่ะ
ลืมลมเหล็กครับ <laughs> ใช่แต่มันจะแอบพูดยากนิดนึงเพราะว่ามันจะแบบลืบๆลมๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ใช่ ใช่ คือนางก็แบบมาขอให้อาจารย์เนี่ยช่วยแบบว่าช่วยสอนการฟันดาบให้นางหน่อยอะไรนางก็อยากจะแข็งแกร่งของนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่อยากเป็นทหารอยากแข็งแกร่งเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยมาให้อาจารย์เนี่ยคอยสอนคอยดูแลครับผม
แอนเขินมากเลยอ่ะคือตอนแรกแอนไม่ยอมเลยวิกไหนแอนก็ไม่ยอมใส่แอนก็ว่าทำไมอ่ะแอนแอนอายกัฟอ่ะ <laughs> คือเจอกันเรื่องแรกแล้วแบบเฮ้ยผมวันนี้คือเบ้าหน้าฟ้าประทานยังไงก็ตายนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือนึกออกว่าแอนก็เลยแบบแต่พอสักพักนึงเออเออเราก็ต้องดีก่อนเราเล่นหนังตลกนะเราก็ต้องแบบว่าปรับความคิดตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอเคแอนก็ได้วิกที่ถือว่าสวยสุดแล้วแหละดีกว่าวิกของจ๊ากอะเออของจ๊ากของพี่ไฮของก๊อตจิอย่างเงี้ยไม่ได้เลยอะคือพี่ยอดก็ตั้งใจนะไม่ได้หมายความว่าเขาแบบเอาวิกไม่ดีมาให้เรานะคือเขาอยากให้เราเป็นแบบนี้เราเองมากกว่าที่อาจจะไม่คุ้นอะไรเงี้ยแต่พอใส่ก็เออมันก็เป็น
อ่าใช่ครับ ดีสุดดีสุด อืม
character ดีมันก็การ์ตูนดีเนาะนี่หัวเราะตลอดอะตอนใส่วิกอะ
ใช่ครับ ใช่ใช่คือแบบทุกคนใส่วิกปุ๊บก็คือแบบเปลี่ยนลุคทุกคนเลยครับผมคือแบบพี่ก๊อตจิก็แบบผมยาวสลวยตอนแรกก็ใส่เป็นแบบหย้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่ารักดีครับ
อืม เออ
เอาของผมก่อนแล้วกันผมของผมก็อย่างที่เคยพูดไปหลาย ๆ ที่แหละก็ด้วยความที่แบบเราเห็นพี่แอนแบบอยู่ในจอทีวีมาหลายหลายเรื่องมากแล้วแบบใคร
อืม
ๆ ก็เรียกเขาว่าแบบเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบเราก็ไม่ได้มีความรู้หรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเล่นภาพยนตร์มาก่อนเลย แล้วแบบมาเรื่องแรกก็ต้องมาเจอกับพี่แอน แต่ว่าก็ยังดีที่แบบมันเป็น comedy ด้วยแหละ มันก็เลยจะมีความแบบสนุกสนานเฮฮาแต่พี่แอนก็แอบแอบกระซิบเราตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบพี่ก็
อืม
comedy ไม่เก่งเหมือนกันนะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันครับผม
เออ คือจริงๆอ่ะแอนว่าเราสองคนน่ะเป็นอนุบาลสุดใน production นี้แล้วในสำหรับก้อนนักแสดงนะคะเนาะเหมือนฝีมือเราอ่ะไม่ใช่ชั้นครูอย่างนั้นน่ะแอนอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าแต่ว่าถ้าเทียบกับงาน
ใช่ จริงครับ ใช่ อืม
comedy ก็คือแทบจะใกล้ให้คะแนนใกล้กันนะแล้วเราเออศูนย์อ่ะมันก็เลยแบบเฮ้ยอะไรกราฟเราตามคนอื่นเขาไม่ทันเลยอ่ะเนอะมาแต่กราฟเขาเป็นคนแบบเขาอยู่ตรงไหนเขาก็จับตั้งตรงไหนเขาก็เป็นตรงนั้นได้ให้ทำอะไรเขาก็ทำเขาเป็นมนุษย์ที่แบบต้องสั่งให้ไขลานก็ก็ทำอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ศูนย์เลยครับ ใช่ เป็นกิ้งก่าครับ
คืออะไรอะกิ้งก่า
เปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์
เออเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเออใช่
<laughs> มันดีใช่ไหมครับ
มันดีมันดีซึ่งคือบางคนอาจจะเขินไงที่บอกอ้าวเจอกันวันแรกอย่างที่แอนบอกอะเป็นฉากที่เรากับเขาเพิ่งเจอกันวันแรกแล้วไม่ได้คุยอะไรกันมาก่อนแล้วว่าเออเดี๋ยวกัฟต้องจับก้นพี่แอนนะอะไรอย่างเงี้ยฉากบีบก้นกันหลังจากอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะมันก็ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวดิคุยยังไม่เคยคุยกันเลยให้เขาจับตูดฉันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบว่าเออเขินๆเนอะ
<laughs> ใช่ ครับ ใช่ครับผม
เรียนต่อสู้เรียนฟันดาบเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญช่วงนั้นน่ะแอนน่ะขาหักพอดีก็เลยทำให้การซ้อมน้อยนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ฉากบางฉากที่เขาอยากให้เรากระโดดแอนจะกระโดดไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้
ใช่
stand in แต่ว่าพี่ยอดก็แบบพุ่มกับพี่ตุ๋ยก็บอกว่างั้นรอละกันสักสองเดือนหายทันไหมแอนก็รีบกินแคลเซียมกินทุกอย่างเพื่อให้กระดูกมันสมานเร็วๆแล้วก็ท้ายสุดก็คือก็กระโดดให้เขาได้เพียงแต่ว่าก็อาจไม่ได้ดีอย่างที่เขาคาดหวังหรือเปล่าแต่ก็เต็มที่อะค่ะเพราะแอนเป็นเด็กที่ไม่มีลายบูในตัวเลยอย่างกัฟอะไม่น่าเชื่อว่าให้เขาจับให้เขาควงหรือมันเหมือนแบบมันเป็นธรรมชาติของผู้ชายหรือมันเขามี
ครับ อืม
skill อยู่แล้วอะค่ะก็เลยแบบทำอะไรก็ดูสวยหมดแต่เราอะต้องแต่งนิดนึงไม่มี skill แต่ดีค่ะตั้งใจ
เก่งแล้ว
แต่งแล้ว
เก่งแล้ว
โดนพี่ซัดไปหลายที
<laughs> ผิดคิวเหรอครับถ้าผิดผิดคิวก็มีครับผม
มีเนาะ
ก็มีกับพี่แอนก็มีครับ กับพี่สตันก็มี กับพี่แอนก็อย่างใน teaser นั่นแหละครับผม คือเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้ตั้งตัวครับ แล้วโดนตีอะไรครับ มันก็
เขาก็สะดุ้งคือรู้สึกไงเราก็ตีเลยอย่างเงี้ยเขาก็มีงงๆเออเอออะไรอย่างเงี้ยหน้าหน้าเหมือนอยากอยากต่อยกลับอย่างเงี้ย
สะดุ้ง งงงง ตกใจครับตกใจนะ
อ๋อเหรอ
ตกใจอยู่ครับผม กับพี่สตันเนี่ยเยอะครับผม เพราะว่าด้วยความที่แบบช็อตบู๊กับพี่สตันเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบเป็นชุดครับ มันจะแบบโป๊ะโป๊ะทางนี้แล้วก็แบบต้องต่อเนื่องเลย เราก็จะแบบผิดคิวแบบวงแขนเราแบบกว้างไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีที่พี่สตันเขาแบบเป็นมืออาชีพทุกคนเขาแบบหลบได้ไวไวกันมากครับ
ก็มืออาชีพ
บทคุณพ่อได้ไหมครับ <laughs> พ่อบัวผันได้ไหมครับ
<laughs> เฮ้ยเราอยากเห็นนะเว้ยเออ
แบบเขาเป็นบทที่เรียกได้ว่าไม่ไม่เยอะแต่เยอะแบบคือ acting ของคุณลุงเขาเนี่ยคือจะเป็นคนตาบอดครับ ซึ่งการเล่นคนตาบอดก็จะมีความยากระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าการเล่นเป็นคนตาบอดและให้แบบให้ฮาด้วยเนี่ย มันต้องแบบต้องมี skill ทั้งน้ำเสียงการพูดทั้งแบ่บจังหวะหรือท่าทางอะไรต่างๆของเขาคือแบบโปรมากจริงๆครับผมอยากลองเล่นดู
ใช คือแอนก็ไม่คิดหรอกว่าแอนจะมี cast ที่มีพ่อตัวเองแบบนี้ <laughs> คือเกิดมาในชีวิตไม่คิดว่าหน้าตัวเองอ่ะจะเข้ากับพ่อแบบนี้ได้อ่ะนึกออกว่าตลกอ่ะคือมันไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้แต่มันก็มาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นพ่อเราอย่างเงี้ยถ้าแอนอยากเล่นบทใครอยากเล่นบทพี่ฮายนั่นแหละ
ใช่ <laughs> อันอันนี้ก็พีคเหมือนกันนะ
เล่นเป็นแม่เขา <laughs> นี่ก็พีคนะ
พีคครับพีค
โอ้ฮาเป็นพยาบาลนะแล้วก็เอาลูกมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันอธิบายไม่ได้ก็ก็ก็น่าลองอ่ะ บทแบบนั้นน่ะกระอักเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบโดนผึ้งต่อยแอนอยากให้เขามาทำเอฟเฟกต์กับหน้าแอนแล้วตอนปากแอนใหญ่ๆเนี่ยตาปูดปูหรือเลือดเลือดไหลอะไรเงี้ยคือแอนอยากเล่นแต่เขาไม่ให้แอนเล่นไง
ใช่ครับ
แอน
อืมผมว่าพี่แอนครับคิดว่าเพราะว่าผมมาทีไรเจอพี่แอนก่อนตลอดแล้ว
ก็แน่สิเราหลับอยู่แต่ในรถนะ ไม่เรียกก็ไม่ลงมาหรอก
<laughs> ผมให้พี่จาแล้วกัน
เออว่าจริง
เพราะว่าอาจจะด้วยความเป็นธรรมชาติของพี่เขามั้งครับ
เออเออใช่ใช่เออ
ด้วยความแบบในเรื่องเนี่ยจะต้องพูดเหน่อแล้วแบบพูดพูดเหน่อครับแล้วแล้วพี่จาเขาเป็นคนที่พูดติดเหน่ออยู่แล้วและด้วยแบบอาจจะเป็นวิธีการพูดของเขามันเลยดูแบบไม่ผิดบทเท่าไหร่
อืม นาง improvise เก่ง
อ่าใช่
พูดเก่งอะไรเงี้ยมันเหมือนคนสมองดีอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วถูกโต้ตอบแบบทันควันอย่างเงี้ยบ่อยๆอ่ะ
ใช่ไหวพริบดีครับ
เออเหมือนไหวพริบดีพอพูดอะไรปุ๊บเขาก็จำได้แล้วเขาก็พูดออกมาเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความโชคดีของเขา
ใช่
พี่ไฮ
ผมก็พี่ไฮครับ
เออแอนขำตอนนางซ้อมอ่ะความไม่รู้เรื่องอะไรของเขาเหมือนมาแบบฮะให้ทำอะไรนะอะไรเงี้ยไม่อ่านบทด้วยนะ
อืม ใช่ คือเหมือนเป็น skill พิเศษแบบติดตัวแกเลยครับผมคือแบบแกแค่ดูบทผ่านๆแล้วที่เหลือแกก็เล่นตามความรู้สึกแกแต่ถ้าทุกอย่างมันออกมา
ใช่ ใช่
flow แล้วแบบไปกันในเรื่องได้
แต่ไม่อ่านบท
ไม่อ่านบทบอกบท
<laughs> ต้องใช้คำว่าบอกบทอ่านบทให้ฟังอะไรครับ
ก็เดินมาเอออ่านบทให้ฟังเดินมาสวยๆแล้วอะไรนะให้เล่นอะไรนะอ่ะเดี๋ยวพี่ทำนี่ฮะแล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีกคือจำเอาอะ
อ่าใช่ ผมตอบตัวเอง
ไม่รู้ตายหรือว่านอน <laughs> คือนอนอะไรกันนักหนาทำไมเออพี่อยากรู้
มันมันเป็นช่วงเก็บเกี่ยวครับผมเก็บเกี่ยวความ
คือกัฟทำงานเยอะหรือกัฟเป็นคนชอบนอน
เก็บเกี่ยว การพักผ่อนชอบชอบนอนอยู่แล้วด้วยครับเวลาแบบอยู่ห้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาวันว่างๆเราก็จะนอน
เหรอ
ให้หลายคนได้ไหมครับ
ว่าหลายคนน่ะ
อ่ะอย่างที่พูดไปตะกี้ก็จะมีพี่จ๊ะ
เออ
พี่จ๊ะด้วยพี่ไฮายด้วย
ก็จิก็เหอะ
พี่ก๊อตจิก็ด้วย
สามคนเนี้ย
เอาจริงๆพี่ก๊อตจิด้วย
พวกเราไม่กล้าไงถึงบอกเราเป็นน้องใหม่เราก็ให้พูดเท่านี้ก็เล่นแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาคือจะแบบไถแล้วก็ทำขำกันเองต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไปเรื่อยครับ
เออ น่ารักมาก
ยับยูยี่ครับ
เรื่องนี้นะคะอย่าไปเอาสาระอะไรเอาแต่ความสนุกและความสุขนะคะรับรองได้แน่นอนค่ะ
ครับ ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับไปติดตามภาพยนตร์บัวผันฟันยับด้วยนะครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมฝากไปติดตามด้วยนะครับบัวผันฟันยับครับขอบคุณครับ
แอนทองผสมเอ้ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ผมว่าให้พี่แอนก่อนดีกว่าทุกวันนี้ในโรงภาพยนตร์ทุกโรงครับผม
<laughs> เออเออเอาฟังเขาหน่อยเหอะพูดผิดพูดถูก
ครับผมก็ในโรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์ทุกวันนี้ วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์เออ
เออ